สวัสดีครับผม สวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กะวันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2569 ก็สิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ 16 พี่น้อง เลขบนมันออกกัน 182 ล่างก็คือ 41 เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อช่างเพิ่นนั่น เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่เข้าบนล่างอยู่พี่น้อง 1 กับ 2 เพราะว่าเลขบนมันออก 82 เลขล่างออก 41 เห็นบ่ เลขวิ่งมาทั้งบนมาทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ของพ่อช่างเพิ่นเห็นบ่ เลขวิ่งมาบนล่าง พี่ เลข 82 เพิ่น เอฟซีเพิ่นสิซอยอยู่บ่ ธรรมดาบางคนเพิ่นอาจสิซอยเด้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวเน้นเพิ่นนะ เห็นบ่ มันเป็นตัวเน้นตัวเด่นมันพร้อมเด้ 716 นี่เป็นตัวรองเด้ พี่เพิ่นมาเน้นให้ตัวพี่ คันแม่นตัดแม่นซอยก็สิได้อยู่เด้ ถ้าผู้ใดมัก 2 เนาะพี่น้องเนาะ มักเลขติด 2 นะ เพราะว่าเพิ่นเน้นให้ 2 เป็นแต่เสียดายเนาะ อันนี้ก็ไปบ่ฮอดบ่ถึง 8228 อันนี้ก็เลยป้ายนี่ เลขออก 41 มันเป็น 1551 ซะ ลวงเนาะพี่น้อง ลวงขาดลวงไถ ขี้โทรเอาพี่น้อง พี่น้องเอฟซีเข้ามาใหม่เป็นกดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อ เลขของอันหมู่เพิ่นนั่นเข้าสองงวดติดล่ะ 16 ธันวาก็เข้าบนล่างเนาะ โอ้ย เออ แม่น แม่นบ่ล่ะ คันเว้าผิดขอโทษเด้อพี่น้อง 2 มกราเข้าบนล่าง 16 มกราเข้า 72 ตรงๆ เนาะ เอฟซีเลื่อนไปหาเบิ่งได้เด้อ ลงไปแล้วแต่มื้อเลขออก หลังเลขออกแล้วได้ 30 นาทีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปล่อยล่ะ เลขออก 30 นาทีเพิ่นก็ปล่อย เพิ่นก็คำนวณนะ เลขออกปุ๊บคำนวณปั๊บเลยเด้ เพราะว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นเนาะ พ่อช่างเพิ่นก็ฟ้าวไปเอาเลย ของหมู่เพิ่นน่ะนะ เอฟซีรำคาญซะ เพิ่นสิเม่นมาเว้าหลาย เอ้า หางยานเขียนผิด ตำลาว คันเว้าดูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออดสาเบิ่งให้เนี่ย โอ้ย ยามนี้ยามแล้งบ่เหรอ มาคือตัวจอยแท้ เอาเขียนซ้ำอีกก็ได้ตัว ยามแล้ง หญ้ามันแห้ง มาก็เลยตัวจอย กดกระคักจนดังจวดจวดหมดก็หมด เบิ่งได้อยู่ดอก พ่อแม่เห็นอยู่ดอกเนาะ เห็นก็ใส่แว่นขยายเอา บ่โดนบ่ยากแล้วจิตปวกปากออกแล้ว ใครอยู่ดอกบ่ได้ออกมาทางนอกมีผ้าขาวม้าอยู่
คนใกล้จะหมดแล้ว
อ้าว
หลังเงินหมดจะได้รับบริการให้ยืมนะ 20 บาททันทีค่ะ
ยืมก็ยืม ขั้นให้ก็เอา เบิ่งหลักฐานของเก่าไปนำเลขวิ่งเข้า ฮัลโหลพ่อสร้างสวัสดีครับ
ครับผม
ไปเฮ็ดงานนะบ่
ยังครับ
โอ้พันได้ฮอดหน้างานแม่นบ่
ครับ
พอดีล่ะสิขอลาวพัฒนา
ครับผม
โอ้ฟังเสียงดังขวกขากขวกขากมันหยังเนาะ
ตำรา
โอ้ย ว่ามันถางป่า
บ่เปิดตำรา
พ่อแล้วบ่
ครับผม
อ่ะเลขวิ่ง
วิ่ง3กับ4
3 4
ผม
เลขติด
7 8 9
7 8 9โอ้ งวดนี้นี่งามอยู่ที่พอสร้างบัดงวดนี้
ครับผม
ย่านไปบ่รอดอยู่ คิดว่าสิต่ำโป่งอยู่งวดนี้
ครับผม
จับคู่
37
37
38
38โอ้ยอันนี้ก็หมด
9
39
ครับผม 47
47
48
48
49
49
ผมสามตัว 047
047บ่
ครับผม
047
639
639บ่
ครับผม
639
ครับผมกันเบิ้ลครับ 3344
กันเนาะ3 3 4 4โอ้ยหมดกับหมด
ครับผม
เอา
เลขวิ่งเน้น3ครับ
เลขวิ่งเน้นที่3
ครับผม
จับคู่
38 39
โอ้เน้นที่3หมดตัวนี้
ครับผม
เลข3ตัวเนี่ย
639
639
ครับผม ครับหกคู่หกหางที่เก่าครับ
ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆพอสร้าง
ครับผม
เว้าหลายๆ FC เพิ่นสิรำคาญ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาบาดนี้ตามเล่าสังคมนะพี่น้องโอ้ยบ่ชัดบ่ วันจันทร์ที่19 มกราคม 69ตำลาวช่างคมบนล่างวิ่ง3กับ4เป็นเน้น3ล่อง4เลขติดเลขประกบ7 8 9จับคู่37 38 39 47 48 49 3ตัว047 639เพิ่นเน้น38 39ได้พี่น้องได้ตัวกันตัวร่องก็จะลืมนะเลข6คู่6หางบ่หลายหรอก3ตัวเน้นนี่ก็คือ639เป็นตัวเน้นกันเพิ่น3344ได้พี่น้องได้เห็นอยู่ดอกเนาะ เอาตามนั้นนะ คันมักก็จังจัดบ่มักเข้ากับพานขอบบุญขอบคุณพอสร้างคมหลายๆ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยได้พี่น้องเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิป เอา คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม